สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cosmic Read รายการพยากรณ์จักรวาลเวอร์ชั่นครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ปีนี้เรียกว่าเป็นอีกครึ่งปีที่ดวงดาวใหญ่พร้อมใจกันเคลื่อนที่ ส่งแรงกระเพื่อมให้ชีวิตเรามีเรื่องให้จัดการกันต่อเนื่อง ครึ่งปีหลังนี้ยังมีพฤหัสที่เดินหน้าส่งโชคและโอกาสใหม่ๆ ให้หลายราศีได้ลองเริ่มอะไรที่ใหญ่ขึ้น มีดาวยูเรนัสที่ยังคงพาเหตุการณ์ไม่คาดฝันเข้ามา ให้เราต้องเรียนรู้วิธีรับมือแบบไม่ทันตั้งตัว บวกกับอิทธิพลของเสาร์และพลูโตที่คอยย้ำเตือนให้เราไม่ลืมรับผิดชอบสิ่งเก่าๆ จัดการภาระที่ค้างคาให้จบก่อนจะเริ่มสิ่งใหม่ได้อย่างราบรื่น บางราศีอาจได้ขยายงาน เริ่มโปรเจกต์ใหม่ หรือเปลี่ยนเส้นทางอาชีพครั้งใหญ่ บางราศีอาจได้ปลดล็อกเรื่องความรักที่คาราคาซังมานาน หรือได้โอกาสจัดสมดุลชีวิตส่วนตัวกับงานให้ดีขึ้นอีกครั้ง ครึ่งปีหลังนี้ถือเป็นจังหวะทองของคนที่กล้าลงมือจัดการทั้งของเก่าและของใหม่ ใครวางแผนดี เตรียมตัวดี จะมีรางวัลใหญ่รออยู่แน่นอน และนี่คือภาพรวมคร่าวๆก่อนจะพาไปดูทีละราศีว่าในแต่ละเดือน การงาน การเงิน และความรักจะมีเรื่องอะไรน่าสนใจบ้าง ใครพร้อมแล้ว ไปฟังคำพยากรณ์กันได้เลยครับ
Cosmic Read ราศีตุลครึ่งปีหลัง สองพันยี่สิบห้า สวัสดีชาวราศีตุลนักสร้างสมดุลประจำจักรวาล ผู้เชื่อว่าทุกอย่างต้องเท่าเทียม ครึ่งปีแรกคุณอาจต้องปรับตัวหนักกับเรื่องงาน ความสัมพันธ์ หรือการจัดลำดับชีวิต ครึ่งปีหลังนี้ ดาวใหญ่จะให้รางวัล ถ้าคุณยังรักษาความยืดหยุ่น และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ กรกฎาคม การงาน งานเดือนนี้จะมีดีลใหม่เข้ามา หรือมีเรื่องให้เซ็นเอกสารสำคัญ พฤหัสยังส่งเสริมงานเจรจา ใครมีงานขาย งานประสานงาน จะได้ผลตอบรับดี ยูเรนัสเตือนนิดว่า อย่าเชื่อปากคนเกินไป ตรวจข้อสัญญาให้รอบคอบ การเงิน การเงินยังหมุนใช้ได้ มีเข้ามือหลายทาง แต่ก็มีจ่ายตุกจิก ระวังรายจ่ายเรื่องเอกสาร ค่าธรรมเนียม หรือค่าปรับเก่าๆ ที่ลืมไปแล้ว เสาบอกว่าต้องการเงินส่วนนี้ไว้ด้วย ความรัก คนโสดอาจมีคนใหม่เข้ามาจากที่ทำงานหรือผ่านงานสังคม คนมีคู่ต้องแบ่งเวลาคุยกันดีๆ เพราะต่างคนต่างงาน อย่าให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นชนวนงอน สิงหาคม การงาน งานจะก้าวหน้าแบบรวดเร็ว ใครอยากต่อยอดหรือโยกงานจะมีข่าวดี ดาวพฤหัสยังหนุนงานเกี่ยวกับการประสานงาน การตลาด หรือการให้คำปรึกษา แต่ยูเรนัสจะให้เรื่องเซอร์ไพรส์ เช่น ดีลเก่าล่ม ดีลใหม่มาแทน การเงิน การเงินยังมีโชคเล็กๆ เช่น ขายของได้ ฟลุกเรื่องโบนัส แต่ก็มีรายจ่ายเกี่ยวกับการเดินทาง หรือดูแลคนในบ้าน เสายังเตือนว่าอย่าลืมจัดงบฉุกเฉิน ความรัก คนโสดจะได้คุยกับคนที่มีเสน่ห์แบบอบอุ่น คนมีคู่ต้องแบ่งเวลาคุยกันดีๆ เพราะต่างคนต่างงาน อย่าให้เรื่องเล็กๆ กลายเป็นชนวนงอน กันยายน การงาน งานจะก้าวหน้า แต่ก็มีความกดดันเพิ่ม พฤหัสยังช่วยให้เจรจาราบรื่น ใครต้องต่อรองกับหัวหน้า ลูกค้าจะได้เปรียบ ยูเรนัสเตือนว่าระวังงานแทรก งานด่วนจากคนอื่นที่ทำให้แผนสะดุด การเงิน การเงินยังดี มีช่องทางเสริมเข้ามา แต่ก็มีรายจ่ายเรื่องรถ บ้าน หรือการเรียนเพิ่ม เสาร์ยังคอยสอนตุลว่า อย่าใช้เงินตามใจ ต้องวางแผนเก็บบ้าง ความรัก ความรักเดือนนี้สดใส คนโสดมีเกณฑ์เริ่มคุยกับคนที่เจอระหว่างทำงานหรือเรียน คนมีคู่ควรหาเวลาออกไปเดท อย่าอยู่แต่บ้านจนความรักกร่อย ตุลาคม การงาน งานจะเข้าจังหวะเปลี่ยนแปลงใหญ่ ใครอยากเปลี่ยนงาน ย้ายทีม จะมีจังหวะเหมาะ ดาวพฤหัสยังให้ผู้ใหญ่สนับสนุน แต่พลูโตกับยูเรนัสจะทดสอบความพร้อมของคุณด้วย การเงิน การเงินจะมีรายได้จากงานพิเศษหรือค่าคอม แต่ก็มีรายจ่ายเรื่องภาษีหรือหนี้เก่า ระวังอย่ากู้เพิ่มตอนยังไม่ได้ปิดก้อนเดิม ความรัก คนโสดจะได้เจอคนที่เหมือนเพื่อน แต่คุยแล้วคลิก คนมีคู่จะกลับมาชัดเจนกันเรื่องอนาคต ใครเคยมีประเด็นค้างคาจะได้เคลียร์ใจ พฤศจิกายน การงาน งานจะวิ่งเร็ว มีโปรเจกต์ด่วนเข้ามา ยูเรนัสยังทดสอบแผนงานทุกวัน พฤหัสหนุนให้มีคนช่วยหรือทีมดี ใครทำงานสื่อ การขายจะปังเป็นพิเศษ การเงิน การเงินยังไหลดี มีเกณฑ์ได้เงินก้อนหรือปิดหนี้เก่าได้บางส่วน แต่เสาเตือนว่ามีค่าใช้จ่ายเรื่องสุขภาพหรือค่าดูแลบ้าน อย่าลืมกันงบส่วนนี้ ความรัก ความรักเดือนนี้ดี คนโสดจะมีคนเข้ามาด้วยท่าทีจริงจัง คนมีคู่ควรหาเวลาเติมโมเมนต์พิเศษ ไม่งั้นงานจะกินเวลารักจนห่างโดยไม่รู้ตัว ธันวาคม การงาน งานจะปิดปีแบบอลังการ ใครอยากประกาศข่าวดี เลื่อนตำแหน่ง ปิดโปรเจกต์ใหญ่ ดาวพฤหัสกับเสาร์ช่วยให้ทุกอย่างจบด้วยรอยยิ้ม แต่สุขภาพก็อย่าลืมพักด้วย การเงินจะมีรายได้เสริม ฟลุกจากโบนัส ของขวัญ หรือของเก่าที่ขายออก แต่อย่าเพิ่งทุ่มช็อปของหรูหมด เพราะปีหน้าอาจมีโปรเจกต์ใหม่รอทุนอยู่ ความรัก คนโสด จะได้เจอคนใหม่ในงานเลี้ยงหรือทริปปีใหม่ คนมีคู่ควรจัดทริปพักใจ เติมหวาน ดาวเนปจูนบอกว่าความรักจะนุ่มนวลขึ้นถ้าได้เปลี่ยนบรรยากาศ สรุป ครึ่งปีหลังของตุลคือการใช้สมดุลให้ชนะทุกอย่าง ดาวใหญ่จะทดสอบให้คุณกล้าปรับแผน รักษาความยืดหยุ่น แล้วปีนี้จะจบด้วยรอยยิ้มและเงินเก็บก้อนเล็กในกระเป๋า
ก่อนจบคลิปขอประชาสัมพันธ์สักนิดนะครับ ตอนนี้ Cosmic Read มีบริการวิเคราะห์ดวงส่วนตัวของท่านแบบเจาะลึก โดยเราจะส่งคำพยากรณ์ไปทางไฟล์ พี ดี เอฟ และลิงก์คลิปคำพยากรณ์ดวงของท่านคนเดียวเท่านั้นแบบ Exclusive ด้วยศาสตร์แห่งตะวันตก ราคามิตรภาพ ไว้ทั้งอ่านทั้งฟังเลยครับ ราคาเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น พี่น้องท่านใดสนใจทักไลน์ใน description ได้เลยครับ
และนี่ก็คือคำพยากรณ์จาก Cosmic Read สำหรับครึ่งปีหลัง หวังว่าจะช่วยให้ทุกคนได้วางแผนชีวิต จัดการงาน การเงิน ความรักกันอย่างมีสติ และสนุกกับทุกจังหวะของจักรวาลนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ส่งต่อให้เพื่อน คนรัก หรือคนที่คุณอยากให้เขารู้ดวงไปพร้อมกันด้วยนะครับ จะได้มีเพื่อนคอยอัปเดตดวงในรอบหน้าไปด้วยกัน แล้วเจอกันใหม่ใน Cosmic Read รอบถัดไป ขอให้จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย มอบความโชคดี ความแข็งแรง ความร่ำรวยให้กับคุณผู้ฟังทุกคนครับ สวัสดีครับ